ข้อ สี่ การกำจัดก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ คาร์บอนมอนอกไซด์ ซี โอ ในไอเสียของรถยนต์ทำได้โดยให้ก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ที่เกิดขึ้นทำปฏิกิริยากับก๊าซออกซิเจนบนผิวของโลหะบางชนิดที่อุณหภูมิสูง ปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นเป็นดังนี้ เป็นดังนี้ เป็นดังนี้ อ่า เป็นปฏิกิริยาคายความร้อน โมลก๊าซซ้ายขวาไม่เท่ากัน สมดุลจะเปลี่ยนแปลงไปทิศทางใด เมื่อเปลี่ยนภาวะสมดุลของระบบดังต่อไปนี้ ก็เพิ่มความดัน ความดันมีผลไหม มีค่ะ เพราะโมลก๊าซซ้ายขวาไม่เท่ากัน ถูกไหม เพิ่มความดัน เพิ่ม P โดยอุณหภูมิไม่เปลี่ยนแปลงอ่ะ เออ ก็ไม่ได้เปลี่ยนอุณหภูมิ พูดสั้นๆ อันนี้เยินเยอะค่ะ อ่ะ ถ้าเพิ่มความดันของระบบโดยอุณหภูมิไม่เปลี่ยนแปลง ระบบจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไร เพราะเหตุใด อ่ะ เพิ่มความดัน ระบบพยายามลดความดันลง ใช่ไหม ระบบพยายามลดความดัน โดยการเปลี่ยนไปหาโมลก๊าซน้อย โมลก๊าซน้อยคือไปทางไหน ไปทางไหนคะ ไปข้างหน้า งั้นเมื่อไปข้างหน้าก็คือซ้ายไปขวา ซ้ายไปขวา เพราะเหตุใด ถามเหตุผล อ้าว ก็ไม่ยาก ทำไมต้องซ้ายไปขวา ทำไมต้องไปข้างหน้า เพราะ อ่ะ เพราะการเปลี่ยนแปลงไปข้างหน้า มีผลทำให้โมลก๊าซ อ่ะ โมลก๊าซหรือโมเลกุลของก๊าซเป็นไงคะ โมลก๊าซหรือโมเลกุลของก๊าซในระบบลดลง ความดันภายในก็จะลดลงกว่าที่เราใส่เข้าไปนิดนึง อ่า อย่างน้อยก็ได้ลด อ่า ก็สบายใจแล้ว อ่า อ่านให้ออกนะ ต่อไป ขอ เมื่อเพิ่มอุณหภูมิโดยควบคุมปริมาตรให้คงที่ อ่า เพิ่มอุณหภูมิ สั้นๆ เพิ่มอุณหภูมิของระบบ เขียนตรงนี้จะได้เห็นภาพว่าจะไปทางไหน เพิ่มอุณหภูมิระบบพยายามลดอุณหภูมิของระบบลงด้วยการเกิดปฏิกิริยา เป็นไงคะ ย้อนกลับต้องใช้ก็คือย้อนกลับ เมื่อย้อนกลับก็คืออะไรคะ ขวาไปซ้าย ขวาไปซ้าย เสร็จเรียบร้อย